เราสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราวิกฤตและยิ่งเราอยากจะพ้นวิกฤตเท่าไหร่ เราจะยิ่งดำดิ่งลงไปเท่านั้น มันเหมือนเราถูกกระทืบซ้ำอะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอเหตุการณ์เช่นนี้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เพราะอะไร ชีวิตเราอะครับ กว่าที่เราจะ ฟื้นกลับตัวขึ้นมาใหม่ได้ มันต้องอาศัยเวลาครับ เพราะเราอย่าลืมว่าสังคมวันนี้ต่างเป็นสังคมที่ ต้องกระเสือกกระสนให้ตัวเองอยู่ได้ มันเป็นสังคมแห่งการต้องดิ้นรนต่อสู้และเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้าใจว่าวันนี้สถานการณ์ของแต่ละคนต้องเอาตัวรอด เราก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองตัวเราให้มันผ่านวิกฤตไปให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะ rebound ตัวเองหรือทำให้ตัวเองฟื้นกลับมาได้ คุณต้องปรับปรุงที่ตัวคุณ